สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นมานำเสนอ1คันครับ เป็นรถยนต์ยอดนิยมในตำนาน1คันนะครับ เป็น Toyota Corolla 3ห่วงครับ คันนี้ 1.6 GXI ปี 1995 ครับ เป็นตัว Top สุดนะครับ เกียร์ออโต้ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ คันนี้ body สวยงามน็อตไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นสียอดนิยม นะครับ สีเต็มเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ คันนี้สวยงามมากนะครับ ภายนอกภายในนะครับเบาะกำมะหยี่เดิมๆแผงข้างประตูไม่มีหลุด ไม่มีย้วยใดๆนะครับระบบไฟฟ้าภายในใช้งานได้ครบหมดนะครับ คันนี้ใช้น้ำมันล้วนเกียร์ออโต้นะครับ สวยงามมากครับคันนี้นะครับช่วงล่างเก็บมาใหม่หมดแล้วนะครับขับไม่มีดังใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยางเยิงใหม่หมดนะครับ คันนี้ซื้อไปใช้งานได้เลยภาษีพรบปี 67 หมดเลยนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน 100% ด้วยนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ครับคันนี้เปิดราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับมีบริการขับส่งฟรีให้ถึงบ้านท่านด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจมาลองรถเองนะครับรถอยู่ลำลูกกาคลอง3ครับราคาลดได้นะครับคันนี้ สวยงามมากครับพร้อมใช้งานทันทีเลยนะครับท่านใดหารถโตโยต้า3ห่วงรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับ แนะนำคันนี้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับมาดูได้เลยนะครับหรือว่าให้วิดีโอคอลยังไงก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น LINE ID และเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับโทรมาคุยกันครับคุ้มค่าแน่นอนครับคันนี้การันตีครับไม่มีผิดหวังครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ